ช่วงนี้อยู่ๆสิวก็มาขึ้นนะคะ ก็เลยจะใช้มาร์กยางลบนะคะ ในการ มาร์กหน้าเป็นมาร์กของเกาหลีนะคะเพื่อน ล้างหน้าเสร็จแล้วก็มาร์กสักหน่อย มันชอบมาขึ้นบนจมูกเราแล้วก็แก้มของเรานะสิวอะ ทำไมกันนะ แล้วก็มีตรงนี้ด้วย <laughs> คางของเราก็มีสิวขึ้น แต่ช่วงนี้เรานอนเยอะอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้ตื่นมาล้างหน้าหรือเปล่า อันนี้คือสันนิษฐานนะ <laughs> ตลกอะ ก็จะใช้มาร์คของเกาหลีตัวนี้เลยนะ สารสกัดก็คือจะมีส่วนช่วยเรื่องสิวเลยค่ะ มาร์กไว้ปุ๊บพอแห้งก็คือล้างออก น้องก็จะฟองฟอดเต็มหน้าเราเลยนะคะ นี่เป็นสิวดีนะ จัดมาร์กไปเลยค่ะ ใครมีปัญหาเรื่องสิวแล้วอยากใช้ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะ มันเป็นแท่ง stick เนี้ย ใช้ได้นานหลายครั้งมากค่ะ ไปกดกันได้เลยที่ตะกร้า เดี๋ยวปักเอาไว้ให้นะ